ก็ว่าเบลพอมาถึงน้องกันอีกครั้งอ่ะ โอเควันนี้ผมจะมารีวิว ให้แอปนะครับแอปเป็นไงเนี่ยรีวิว เอารีวิวเซิร์ฟห้าเอาเซิร์ฟนี่ละ โอเค ผมก็ขึ้นแล้ว ครับ เขาเล่นไป บอกเพื่อนกัน อยู่ นะ โอ เคนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากผมก็จะพาเดินชม โอเค ไปกันดีกว่านี่ก็เพื่อน ให้ฟรีมา คลิป ไม่รู้จักคลิปอีกไหม ไปเจอ โอเค นี่ก็เป็นโอ้นูนบานคน เย้ โอเคนี่ก็เป็นอันนี้นะครับ สปา เหนือสปาเหนือสปาโอ้โห ยอม โหจริงๆเซิร์ฟนี้เหมือนจะกากแต่ก็โอนนะครับ นี่เข้ามาแล้วเย้ โอเคนะครับ จะมารีวิวแล้วโอเคไปดูสปากันดีกว่า สปา โอ้ ยาว มัว โอ้โห โอเคฮะเราก็จะไปสปา ไป SPAWN กลั่น ว่าแต่ระบบนี้มันไปได้ปะวะ ฮะ ผมหาคลิปคุณง่าย อ๋อ search เอา search เอา ค้นหา เอา ดี เดี๋ยวให้แบบ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ นายอยู่ไหนเย้เย้ เย้ โอเคไปสปากันดีกว่านะครับ โอเค ครับ SPAWN เย็ดได้ โอเคนี่ก็เป็นสปานะครับ โอเคเข้ามานี่ก็คือแอดเขาจะทำ เชี่ยของเขาไม่รู้นะครับ แอดก็ เข้ามาเล่นนะตอนแรกก็เดินมาแบบเด็กเด็กใหม่เด็กใหม่ ว้าตรงไตลงกากมาก ป้าเดี๋ยวว่าเขา ลง YouTube เหรอใช่ ใช่เลย โอเคนี่ก็เป็นวาร์ปนะเราก็จิ้มเข้าไป อันนี้ว่าพี่ว่าอะไรไม่รู้ห้ามเกียนนี่ก็เป็น ห้ามเกียนห้ามทุบสปานะครับ นี่ก็เป็นทับโฮมเฮ้ยไม่ใช่ทับโฮมคลิกไปที่ป้ายเราก็ไปที่สร้างบ้านเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ก็มีคนพาผมไป ตอนเกิดมาก็ยังรู้เลยปะโถเอ้ย เครียดเครียดเครียด โอเค ก็แล้ว อยู่ที่ไหนกันครับผม เพิ่งเล่นสปาวครับ ง่าย ง่ายโอเค โอเคนะครับผมก็ไป อันนี้คืออะไร แป๊บ เดี๋ยวให้ โอเคนี่คืออะไร อัพโฮมโซน เป็น เล่นพี่ ได้ปะ เล่นเพื่อรับรางวัล คุ้มค่าแน่นอนฮ่าฮ่าฮ่า กิจกรรมกลางคืน แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้กูบอกว่าเดี๋ยวได้ เดี๋ยวให้ โอ เคนะครับ สปาทำไม เอ้ยใครตีใครตีใครตี ไม่เอามันไม่ดีรู้ไหม โอเคโดดอาจจะพืชไม่ได้แอมอาจจะพืช เฮ้ยอย่าตีดิ โอ้โห ไป ใครวะ ใครบิน ใครเบ้บอกมา
เดี๋ยวออกมาก่อนย่าไปตลาดแล้วเนี่ย มอง
อ่ะ ล่วงเลย ไป ไป อะไร no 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 พวกกิจกรรมก็ยากยากทับสปา เย่เย่เอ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 ดีดีเอดีโอ โอเคครับเมื่อกี้ก็คือ เมื่อกี้ก็เป็นไอ้เนี่ยกิจกรรม เราก็ไปดูลาน PVP กันไปดิ แล้ว เอ้ย เอ้ยร่วง เอ้ย เอ้ยอ้าวเดี่ยง อ้าว อ้าว อ้าว
เลี้ยงเพื่อลันปัง ล้างเลย
อ้าว คือมีปัญหา
เนี่ย โอ้โหมัน
แป๊บ
ถุงมันก็เสียอีกก็ได้
โอเคเข้าใหม่แป๊บนะ
ให้ไปล้างไม่ให้ไป
หรือเน็ตไอจะหลุด โอเค ต่อเขาไม่ได้เป็นไรหรอก ไม่รู้สิโอเคมาเข้าได้แล้ว ของหาย ปล่อยแม่งอะ เฮ้ยแป๊บนึงดิ ทับ LOGIN 1 2 3 4 5 6โอเคนะครับ อยู่ไหนกันวะ โอเค มีคิมอยู่ไอแม่งละเขียด ปั๊บ เลย ก็จะตกมาก็ขึ้นมาเลย โอ้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อยู่
จุ๊บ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  จุ๊บไม้สร้างบ้าน
ตรงไหน
กันดีกว่า
มาไหน
มาบ้านสิ
เมื่อกี้ไปตามยายติ๋มออกไปได้ดาวร้อย
มาบ้านสิ
แล้วอยู่ใครไม่ยอมมา
ไม่รู้ มา
อยู่หรือเปล่าอยู่แล้วมันไปไหนนั่งเตียงนอน
บ้าน สิ
ไหนไปไหนเรียกกันมาเลย
นี่อะไรมาโอเค เซิร์ฟนี้ถ้าใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะเดี๋ยวผมจะไป เซิร์ฟอีกเซิร์ฟ เย้ อ๋อก็ เตรียมรอดูไว้ได้
มันก็นั่ง
เซิร์ฟนี้ก็อาจจะมาถ่ายไว้เยอะๆของก็
น้ำอยู่ น้ำไม่ยอมโทรศัพท์นะ
เย่วันนี้มีของ กูตูเบอร์ อยู่ไหนกันวะ มายังวะ เซิร์ฟนี้เขาก็โอ้แม่งใหญ่ อยู่ไหนอะ เออ เย้ บ๊ายบายหน่อย บาย บาย หน่อยเร็ว บ๊ายบายหน่อยแล้ว มาแล้วบ๊ายบายหน่อยแล้วใครเป็นโอเบไม่รู้ โอเคก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ไอ้นี่เดี๋ยวมาถ่ายใหม่เดี๋ยวไปรีวิวเซิร์ฟโอเคแค่นี้แหละ โอเค